สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ItsariyaChannel นะคะ วันนี้เราจะพาเข้าครัวมาทำแกงเขียวหวานไก่งวงใส่บวบซุกินี่กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะเราก็จะมาดูวัตถุดิบกันนะคะ เราก็จะมีบวบซุกินี่นะคะ อันนี้เราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วย พริกหวานนะคะ วันนี้เราก็ใช้เป็นพริกหวานนะคะ ถ้าใครมีพริกชี้ฟ้าก็ใส่พริกชี้ฟ้าไปได้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่งวงที่เราหั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นใบโหระพา อันนี้เราใช้เป็นแช่แข็งเลยนะคะ แล้วก็เป็นพริกแกงเขียวหวานนะคะ ก็กะปริมาณเอานะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดปริมาณลงได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นกะทิกล่อง วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ แล้วก็จะเป็นรสดี น้ำตาลปี๊บนะคะ ค่ะ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ แรกเราก็จะมาเทกะทิใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ หนึ่งกล่องเลย แล้วเราก็จะมาผัดกับ พริกเครื่องแกงเขียวหวานเรานะคะ เราก็จะผัดให้เครื่องแกงเราเข้ากับกะทินะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วค่ะ นี้ก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมารอให้เขาร้อนแล้วก็เดือดก่อนนะคะ หลังจากนั้นนี่ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เนื้อไก่งวงลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาเคี่ยวเนื้อไก่งวงกับเครื่องแกงเขียวหวานกันก่อนนะคะ ค่ะช่วงที่เรารอให้ เนื้อไก่งวงเรานิ่มนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วต่อมาเราก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะหวานเกินไปนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นใส่เป็นรสดีนะคะ ผงรสดีค่ะ ใครจะใช้เป็นผงชูรสก็ได้นะคะ ค่ะเรา ก็จะเคี่ยวเข้าไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวเขาไปจน เนื้อไก่งวงเราสุกนะคะ ก็ เราจะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เราก็จะเคี่ยวเขาต่อนะคะ แกงเขียวหวานยิ่งเคี่ยวนานยิ่งอร่อยนะคะ เราก็จะเคี่ยวเข้าไปให้เขาเข้มข้นขึ้นนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เนื้อไก่เราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผักที่เราเตรียมมาไว้นะคะ ก็จะเป็นบวบซุกินี่นะคะ แล้วก็พริกหวานใส่พร้อมกันไปเลยค่ะ เราก็จะต้มเคี่ยวไม่นานนะคะ ถ้าใครมีผักอะไรผัก มะเขือก็ใส่ลงไปได้นะคะ หรือว่าถั่วฝักยาวก็ใส่ลงไปได้นะคะ แต่วันนี้เราเราหาไม่ได้นะคะ เราก็จะใช้เป็นบวบซุกินี่ใส่ลงไปแทนเลยนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ก็ใส่ใบโหระพาลงไปแล้วพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะมารอให้เดือดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ บวบเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ตอนนี้แกงเขียวหวานไก่งวงเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตักใส่ชามแล้วก็ไปทานกันเลยค่ะ ไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เราก็มาทานด้วยกันค่ะ ค่ะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ